10 ความจริงทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณรู้จักคนรอบตัวมากขึ้น 1. เวลาเฉลี่ยที่ผู้หญิงสามารถเก็บความลับได้คือ 47 ชั่วโมง 15 นาที 2. ผู้คนที่พยายามทำให้คนอื่นมีความสุข มักเป็นคนที่ขี้เหงาที่สุด 3. มิตรภาพที่เกิดขึ้นในช่วง 16 ถึง 28 ปี มีแนวโน้มที่จะเหนียวแน่น และยั่งยืนกว่าวัยอื่น 4. มีแนวโน้มว่าคนที่ให้คำแนะนำที่ดีที่สุด คือคนที่มีปัญหามากที่สุด 5. คนที่ยิ่งฉลาดจะยิ่งคิดเร็ว และลายมือก็ยิ่งห่วยตามลงไปด้วย 6. บุคคลที่มีความรู้สึกสำนึกผิดที่ดี จะยิ่งเข้าใจความคิดและความรู้สึกของคนอื่นมากกว่า 7. ผู้ชายไม่ใช่เป็นเพศที่ตลกกว่าผู้หญิง พวกเขาแค่เล่นมุกตลอด โดยไม่สนใจว่าใครจะรู้สึกยังไงตั้งหาก 8. ผู้หญิงมีตัวรับความรู้สึกเจ็บปวดมากบนร่างกายมากกว่าผู้ชาย 2 เท่า แต่พวกเธอมีความอดทนมากกว่าผู้ชาย 9. ถ้าคุณไม่สามารถหยุดคิดฟุ้งซ่านในตอนกลางคืนได้ ให้เขียนมันออกมาจะทำให้คุณคิดน้อยลง และหลับสบายมากขึ้น และสุดท้าย 10 คนที่ยิ่งฉลาดจะเริ่มมีเพื่อนน้อยลงกว่าคนทั่วไป เพราะพวกเขาจะฉลาดเลือกเพื่อนมากขึ้น